วันนี้วันวันใหม่ วันได้อารมณ์ดี วันดีใจเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดไปหาหมอหมอบอกว่าไม่ได้เป็นมะเร็ง มันเพิ่งเริ่มเป็นแล้วก็หมอตัดออกแล้ว คือไม่มีปัญหาค่ะ หายใจไม่โอ้โหไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยว่าตัวเองจะตายแล้ว <laughs> แต่ก็ยังมีความหวังคือไม่มีอะไรค่ะวิตกไปเองกังวลไปเองค่ะ วันนี้จะชมสวนมาค่ะ อ่าตากล้องตาม มีลูกแมวเยอะแยะเดี๋ยวจะอุ้มลูกแมวให้ดูมาชมสวนนะคะ เห็นไหมฝนตกแล้วต้นไม้ก็ สบายสบายต้นไม้ก็ได้น้ำฝน เนี่ยต้นนี้ชำชำไว้นะคะ เนี่ยดูนะ ชำไว้กำลังแตก เล็บคุดเล็บคุดค่ะ ต้นไม้มงคลนะคะ เล็บคุดนะคะ เนี่ย ชำไว้ค่ะ คุณยายชำไว้ค่ะ คุณยายชำเล็บคุดไว้ค่ะ เห็นไหมอันนี้ก็ เงินไหลมา ไม่ไม่อดไม่อยากอ้ามะม่วงร่วงร่วงเต็มต้นแล้ว มะม่วงเยอะแยะไปหมดเลยอ้าวตากล้องมานี่ก่อน มานี่ก่อนเดินมาทำสวยก่อนเร็วๆตากล้องดูมาต้นไม้นี่ก่อนถ่ายประจำอันนี้คือกิ่งไม้นะคะ มันหล่นลงมาค่ะ ต้องเก็บอะค่ะถ้าไม่เก็บมันล้มค่ะ เดี๋ยวทิ้งก่อนค่ะ อ่ะ เนี่ย ธรรมชาติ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  มาดูมาดูต้นไม้หลายๆหลากหลายชนิด เนี่ยปลูกผสมผสานกันไป มีหญ้ามั่งรกมั่ง มีหลายๆชนิด ใครรู้จักก็ ก็บอกชื่อหน่อยก็แล้วกัน มันมีหลายชนิด หลายแบบอ่าหญ้ายังไม่ถอน อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งค่ะ <laughs> มันโดนแดด อันนี้สวยเนาะ อันนี้สวยนะเนี่ย สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ อันนี้กระดาษบอนกระดาษ อันนี้ก็ บอนแดงบอนช้างเผือก มีหลายๆ มีหลายๆชนิดตรงนี้ก็หญ้าลกออกไปหน่อยถอนออกไปหน่อยนึงก่อน นี่ออกไปนิดนึง นี่ อันนี้ก็ใบชะพูกินได้อร่อยดี มีหลายอย่างหอมเลย พอไปโดนใบมันนะหอมนะใบชะพูดูดูบอลเห็นไหม เนี่ยกวักแล้วไอ้ไอ้หอเงินหอทรัพย์นึกว่าจะตายไม่ตาย พอเปลี่ยนดินเอามาลงตรงนี้ไม่ตายแล้ว เดินมาดูแมวดูแมว ดูแมวหน่อย เขาตามนะเนี่ยแมวสองตัว เขาตามเขาตามเขาตามดูดูหน่อยตากล้องดูแมวหน่อย <laughs> แล้วก่อนเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ นี่ไงอ่ะสวัสดีก่อนค่ะอ่ะเลยเลยเลยอ่ะเลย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  สวัสดีก่อนตอนเช้าอ่ะดูดู ครับ อ่าโอเค สวัสดีแค่นี้นะคะ คลิปสั้นๆค่ะ